โอ้โห รบกวนเวลารับชมคลิปสักครู่สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะแลกเปลี่ยนซื้อขาย ไอ ดี เกม Free Fire ผมขอแนะนำเพจโซนเกมสำหรับเพจนี้รับทั้ง ไอ ดี เกม Free Fire และขาย ไอ ดี เกม Free Fire ตั้งแต่ราคาหลักร้อยยันหลักแสน เพจจริงต้องมีรายการรีวิวมากกว่า สองร้อยหกสิบ รายการ ผู้ติดตาม สี่หมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คน คนถูกใจ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า โปรดระวังเพจแอบอ้าง เพจจริงต้องมีผู้ติดตาม สี่หมื่น คนขึ้นไปเท่านั้น สำหรับใครสนใจลิงก์เพจด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับผม ปลอดภัยไม่เกรียนแน่นอนครับ ผมบอกแล้วว่ายองแดเขาไม่ยอมจบนะทุกคนครับ ก็แบบเขาแพ้ไปแล้วทุกคนก็เขาแบบเขาไม่ยอมจบไงเขาอยากจะแก้มือ ผมก็เลยจัดให้ครับเกมนี้อ่ะได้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 โอเคมาต่อกันนะฮะหลังจาก อี พี ที่แล้ว อี พี นี้ยองแดขอแก้มือครับ เอาละฮะตอนนี้นะฮะศึกครั้งใหม่จะเป็นอย่างไรรอดูกันนะครับผมเปิดตัวโดยพี่บอลของเรานะฮะสมาชิกซุปเปอร์ฮันเตอร์สาขาหนึ่งนะครับผมผู้ที่สามารถกำจัดตั้มก๊อตได้ครับและ ดี เอ็ม ยองแดครับสมาชิก clan คนแรกของ clan ดมโมะนะครับผม บอกเลยว่าฝีมือของสองคนนี้นะฮะถ้าใครดู อี พี ที่แล้วนะฮะบอกเลยว่าเขาเนี่ยโหดมากครับเพราะงั้นแล้ว อี พี นี้ทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนกับความโหดของเขาสองคนครับบอกเลยว่าผิวมากครับผมทุกคนครับ อืม อืม อืมอืม อุ้ยแม่งผิวชิบหายเลย อืม โอ้โห รู้สึกเหมือนหัวแคนได้หน้ายังไงก็ไม่รู้ฮะลูกแคนโหดโหดนะฮะ เอาไว้รอบนี้ยองแดบอกเลยว่าเดือดครับผมอาจจะเอาคืนนะฮะเป็นหนึ่งเท่านะครับ โอ้โห และไม่ผิดคาดครับเดียมยองแดเอาคืนได้ครับผมเป็นหนึ่งเท่าครับบอกแล้วฝีมือสองคนนี้ทัดเทียมกันมากเลยนะทุกคนครับพอๆกันเลยพี่ว่าเนี่ยสองคนนี้กับตั้มก๊อตเนี่ยไม่รู้ป่ะต้องเห็นตั้มก๊อตนะจริงๆก็อยากเห็นตั้มก๊อตเล่นกับยองแดเหมือนกันนะอยากรู้เหมือนกันว่าสองคนนี้แม่งใครจะโหดกว่ากันนะครับตั้มก๊อตปะทะยองแดถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะฮะเดี๋ยวจะเชิญมาเล่นด้วยกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวนี่เนี่ยกว่าจะเชิญยองแดมาได้ก็ใช้เวลาไปวันหนึ่งเหมือนกันนะฮะเพราะว่ายองแดก็ไม่ว่างนะครับ มีใครอยากเห็นพี่อั๋นแบบหนึ่งหนึ่งกับพี่ปิมมะ ไปโถมพี่ปิมนะฮะ เผื่อแกจะยอมมาหนึ่งหนึ่งด้วยนะครับ เครื่องผมเส้นนี้จังเลยมันจะตัดออกแล้วเนี่ย อู้ อุ้ย รอบนี้เป็นศึกซองควงครับผม ยองแดบุกครับโอ้โห เดี๋ยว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 พันยา <laughs> ไอ้เหี้ยมึงพันยากันแบบนี้เหรอแม่ง อู้ อู้ยองแด <laughs> มึงกลับมาพันยาเดียวกันอีกเฉยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนออกก่อนเออ เหี้ยฮะ เอาละฮะเอาใหม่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  เอ เวลาพันยาคือเวลาแห่งการที่ไม่ต้องสู้กันนะฮะเออ โอ้ โหแต่ว่ายองแดแม่งยัดหัวเอายัดหัวเอาเลยฮะเอ้ยยัดหัวรัดยัดตัววะเนี่ยเกาะหายไปแล้วปังแต่หมวกยังไม่พังเลยนะฮะเฮ้ยยองแดอัดตัวไม่ดีนะยองแดอัดตัวเออยองแดอัดตัวเกินไปเปล่า โอ้โห แล้วรอบนี้ยองแดนำครับผมนะฮะเป็นสองหนึ่งครับเอายังไงฮะทางด้านของน้องบอลจะสามารถตีเสมอได้หรือเปล่า เอาละฮะ ในใจพี่ตอนนี้ยังเชียร์บอลเหมือนเดิมครับผม อุ้ย อือหือ ไอวอลทุกทิศทางครับผม หืม อือหือ แหมไม่อ๊บอุ้ยไม่โดนหัวฮะ เอาเว้ยเกมเกมนี้น่าจะมันพอสมควรครับตึงต้องต้องบอกว่าตึงพอสมควรโอ้ โอ้โหแม่งยิงยิงหัวนะฮะแต่ขึ้นสังหารครับผมนะฮะโอ้โหบ้าเอ้ยกลายเป็นสองเท่าครับเมื่อกี้นี่นับว่ายิงหัวไหมหรือจะบอกว่ายิงตัว จะบอกยังไงก็ได้เพราะว่า damage มันขึ้นยิงหัวเยอะอยู่นะแต่ว่า damage ปิดชีพเนี่ยน่าจะโดนตัวนะครับผม อือหือ เอาเว้ย อย่าให้โดนตัวอีกรอบนี้เอาหัวเอาหัวเน้นๆเอาหัวเน้นๆโอ้โหแม่งไม่หัวว่ะ แต่ว่าทางด้านของยองแดนะฮะยิงเข้ามาหัวแตกเลยครับผมหมวกหายไปแล้วฮะ ถ้ารอบนี้โดนยิงหัวอีกนะฮะมีโอกาสที่ทางด้านของบอลนะฮะจะโดนยิงหัวลวกโอ้ย เจ็บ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  ยองแดบอกไม่ยอมครับไม่ยอม จะยามแคนดมโมเกินไปแล้วซุปเปอร์ฮันเตอร์แล้วโอ้โหแล้วยิงเข้าไปโอ้โหหัวแตกเหมือนกันครับ แต่ไม่ตายนะทุกคนครับโอ้โห โอ้โห เรียบร้อยทางด้านของแคนซุปเปอร์ฮันเตอร์ครับผมตามมา สามสอง ครับ เอาละฮะลุ้นตามครับตอนนี้ติดตามดีเอ็มยองแดอยู่นะฮะแม่งวิ่งบุกเลยฮะรอบนี้ไม่แอบไม่อะไรเลยบุก กูจะเอาแต้มคืนให้ได้มึงอย่ายามกูเกินไปนะอะไรประมาณนี้นะครับผมอืม โอ้ เราขึ้นมาเป็นสามเท่าครับผม เฮียเอ้ยรู้ไหมถ้าเวลามันนานเนี่ยคนตัดชิปมันเหนื่อย โอ้เฮ้ยบอลเอาชนะแบบขาดลอยที่เองพูดสิวะชนะแบบขาดลอยไปเลยบอล ชนะแบบขาดลอยไปเลย ยองแดแม่งโหดจริงไว้แม่งไม่ยอมเลยฮะเมื่อกี้นี่บอลอาจจะขยับพลาดนะฮะเลยโดนยิงหัวง่ายๆเลยเพื่อนๆ อุ้ย โอ้โห ยองแดเจ็บมากกว่าอึ๊บโอ้โหไอวอ สเต็ปการหลบกระสุนไอวอล โอ้โห พันยาก่อนไหมพันยาก่อนไหม โอ้โห และยองแดนำครับผมนะฮะไม่เหลือจังหวะให้พันยาเลยยองแดแม่งรอบนี้ไม่ยอมจริงฮะเอาสุดจริงๆครับผมบอลเอาดีๆนะศักดิ์ศรีของแคนเรานะรอบนี้นะ นี่ลุ้นลุ้นจนไม่รู้ว่าจะพากอะไรทุกคนครับเพราะว่าแม่งลุ้นมากทุกคน ลุ้นแบบใจหนึ่งก็กลัวแพ้นะฮะ พันยาก่อนไหม พันยาก่อนพันยาก่อนพันยาก่อนโอ้โหยองแดแม่งจะเอาอย่างเดียวเลยฮะ จะฆ่ามึงให้ได้เลยประมาณนี้แค้นเลยนักหนานี่แค้นเลยนักหนา เฮ้ย ยองแดแม่งก็แบบแค้นฝังหุ่นเกิน โอ้โหเข้าหัวไป ยองแดพันยาก่อนไหมพันยาก่อนไหมไม่พันยายองแดเออพันยาก่อนไหมเออพันยาก่อนพันยาก่อนเออ แม่แค้นฝังหุ่นนะไม่สนกระทั่งพันยาจะเอาอย่างเดียวเลยพวกนี้ โอ้โห และยองแดแม่งนำขาดเลยครับผมทุกคนครับนำขาดเลยฮะนำไปสองแล้วครับผมห้าต่อสามครับ โอ้โห เกินคมเกินยองแดคมเกินเปิดสคริปต์ปะเนี่ยคมเกิน เมื่อกี้นี่ยืนลอยนะแต่ดีนะที่ไม่โดนนะครับผมถ้าโดนเมื่อกี้นี่คือหัวแตกครับ บึ้มโอ้โห เฮียหกสาม ยองแดเกินไปบางทีเกินไป เกินไปนะบางทีนะยองแดนะ ไม่แน่หรอกจริงๆแล้วอ่ะไอ้น้องบอลแคนผมอาจจะต่อให้ก็ได้ เข้าข้างตัวเองเกินไปหรือเปล่า โอ้แม่งยองแดกะว่าจะเอาชนะขาดลอยเลยวะ เอ้าเฮ้ย แล้วทำไมตั้งไอวอลแบบเนี้ย บอล บอล บอลอย่าเพิ่งใจฝ่อบอล ไอบอลใจมันฝ่อเอ๊ะอืม อืม ยองแดแม่งตอนนี้ลอยลำแล้วนะฮะจะถึงจะแพ้ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับ แต่ทางด้านของบอลเนี่ยถ้าบอลแพ้คือจบเลยฮะ โอ้โห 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 โอ้ยยังมีโอกาสเยอะ มันจะขึ้นถึงหกเท่าหรือเปล่าทุกคนครับ มันจะขึ้นถึงหกเท่าหรือเปล่า บอลทำได้นะคือมึงมึงโหดมากนะครับ แต่มึงก็ไม่น่าปล่อยให้ยองแดแม่งนำมาถึงขนาดนี้จริงๆ เอาไว้ติดตามบอลครับไอ้น้อง อืม โอ้ เฮ้ยมองไม่ทันเลยครับทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากทุกคน รอบนี้ยองแดชนะครับ ขาดลอยด้วยฮะขาดลอยเลยนะฮะสกอร์ kill รวมเจ็ด kill ครับผมนะฮะโอ้รอบนี้เขาเอาคืนได้ว่ะแล้วไม่สูสีเหมือน อี พี ที่แล้วด้วยนะฮะโอ้เกิน โอเคทุกคนนะสำหรับคลิปนี้นะครับโอ้โหทางด้านของแคนดุมโมเขาเอาคืนได้เว้ยสงสัยเกมหน้าเนี่ยต้องเอาตั้มก๊อตมาแก้คืนแล้วแหละนะฮะโอเคถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมและย้ำเหมือนเดิมนะครับเราไม่จะไม่มีการพูดเหยียดกันนะฮะใครก็ตามที่เม้นด่าระหว่างประเทศเนี่ยใครก็ตามที่เม้นนะฮะผมแบนอย่างเดียวนะฮะถ้าอยากลองก็เจอได้ครับผมนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ชอบฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ